สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวทีวีนะครับ อันนี้เป็นทีวีรุ่นเก่าแล้วนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ดูสภาพมันนะครับ ยังสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไฟแดงนะครับ ก็ขึ้นคำว่า เอ วี สอง นะครับ
สองเคยคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะกดตรงนั้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นโหมดทีวีนะครับ อันนี้เป็น เอ วี หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมใช้ เอ วี สอง นะครับ
ใช่
อันนี้เป็นกล่องสัญญาณใหม่แล้วนะครับ
คุณนาปรียา ที่สองเคยเจอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะเอากล่องเก่านะครับ
ปรียา
อันนี้เป็นกล่องรุ่นเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดูก่อนนะครับ
เขารัก
นี่ไงครับ กล่องรุ่นโอเคนะครับ
หรืออยากสุขสบายถึงได้ปล่อยตัวตั้งท้อง
รุ่นเก่าแล้วนะครับ
จากพ่อของสอง
อันนี้เป็นรีโมทเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ
ดาวเตือนพี่แล้ว
อันนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะครับ
อุ้มดูดนมซ้ายทีขวาทีบ้ายานหมดอะสิ นมกล่องนมแพงๆ
เดี๋ยวเอาถุงก่อนนะครับ อันนี้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ทีวีรุ่นเก่าไม่มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้เป็นถุงอะไร อันนี้เป็นอะไร ก็อันนี้เป็นเครื่องมือของกล่องนะครับ
บ่อยๆนะไม่อยากจะต้อนรับเลย พอมีเงินของพี่ธนุชัยมากขึ้น
เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ
ปรียาก็ออกไปช้อปปิ้งไปเที่ยวกับเพื่อน
ต่อไปกล่องที่ผมใช้นะครับ อันนี้เสียแล้วนะครับ มันช็อตนะครับ ก็
พ่อธนุของสองถึงได้หมดความอดทน
มันเสียตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ น่าจะไม่ใช่
ใจไปเริ่มต้นมีครอบครัวใหม่
นะครับไม่ใช่นะครับ ก็เสียตั้งแต่ปีนี้นะครับ
แก้ปัญหาในเรื่อง
ซื้อตั้งแต่ที่ผมกลับมาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ
ลูกไปเลี้ยงดู
ดูครับ
เธอไว้ใจได้ว่าคุณพ่อและพวกฉันจะเลี้ยงลูกเธอให้มีชีวิตที่ดี
ทีวีรุ่นเก่า ใช้ได้อยู่นะครับ แต่สภาพของมันนะครับ
เธออยากได้เท่าไหร่
ก็ ชัดเหมือนทีวีรุ่นใหม่นะครับ ชัดมากเลยนะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเมนูนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปุ่มอะไรเอ่ย อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนช่องนะครับ ก็กดตรง
สองล้าน
ที วี นะครับ
เอาลูกไป
แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย